ท่านคะ ข้าพเจ้าอยากได้งานรำครั้งนี้มาก ๆ ถ้าข้าพเจ้าได้งานรำครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะกลับมาแก้บน รำรอบศาลสามรอบค่ะ
ข้าพเจ้าก็ด้วยนะคะ งานนี้อาจทำให้เราสองคนได้มีโอกาสในงานนี้มากขึ้น สาธุ
ทำอะไรวะ เราไม่เป็นจะต้องมาขอสารเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
นี่จั่นฉันว่านะ คนอย่างเรารำเก่งขนาดนี้ ยังไงก็ต้องโชว์ออกมาดีดิ
แน่นอนดิวะขิง เราว่านะสองคนนั้นน่ะยังไม่ได้ถึงครึ่งเราเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ ขอบคุณนะ ปัดเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก
อย่าไปสนใจมันเลยปัด พวกเนี้ยยังไงครูก็ไม่เอามันไปรำหรอก ตี๋เองก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับพวกนี้สักเท่าไหร่
นี่พวกเอ็ง
ครูอยากดูพวกเอ็งรำ เพลงที่จะแข่ง พวกเอ็งรำให้ข้าดูหน่อย
กี่ภพชาติพรากเราจากกันไป แต่สายแนนมันบ่เสื่อมลงคลายทุกถ้อยคำรำพันบอกหายังคงดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่ผ่านผ่านฤดูกาลเคลื่อนเวียนและหมุนไป พอได้ แต่ในหัวใจยังคงคา แต่ในหัวใจยังคงคา
คือครูอยากได้สักสองคนน่ะ งั้นครูขอเลือกเป็นปัดกับตีละกัน ส่วนจั่นกะขิงครูว่าค่อยงานหน้าละกันนะ
อะไรวะ นี่งานใหญ่เลยนะเว้ย แม่ง ถ้ากูไม่ได้ไป พวกมึงก็ไม่ได้ไปทั้งนั้น
โอ๊ย ควันอะไรเนี่ย
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้เอากูออกไปที
มันตายกันหมดแล้วมั้ง <laughs> สมเพชคนอย่างมันไม่เหมาะกับงานอะไรทั้งนั้น
นั่นดิวะ เห็นมันไปขอขมาศาลอะไรสักอย่างนี่นะ <laughs> แม่งสงสัยต้องจัดการแล้วเหรอวะ เฮ้ย พวกมึง มานี่ดิ กูจ้างห้าร้อยไปพังศาลนั่นดิ เอาให้เละเลย ให้มันเหลือซาก
ว่านะแค่นี้แม่งก็ไม่เหลือซากละ มาทุบแบบเนี้ยมันจะมีอะไรเปล่าวะ เฮ้ย อะไรวะนั่น
เดี๋ยวนะ เพลงเพลงรำไม่ใช่เพลงนี้นี่
มึงจำกูได้ไหมว่ามึงทำอะไรกับกูไว้